ครับสวัสดีค่ะ กลับมาอีกแล้วกับ JKK Lifestyle เนาะมื้อนี้จะมาหยังจะมารีวิว ทุเรียนพี่น้อง ว่าไปซื้อมาเพิ่งมาเมื่อกี้เดี๋ยวเฮามาเบิ่งว่า จะได้เป็นแบบใดเนาะ ได้มาจากกล่องจักเท่าใดก็มาเบิ่งกันเนาะได้มาสองกล่องเห็นบ่ค่ะได้มาสองกล่องหนึ่ง แล้วก็ นี่เห็นบ่ ได้มาสองกล่องพี่น้อง เห็นบ่ นี่เราก็มาแกะกันเลย มาแกะกันบ่ค่ะ มาแกะกันเลย จากไส from Thailand เพิ่นว่า เราก็เข้าใจเนาะถึงมันสิเป็นราคาแพงมันก็เป็นแบบ แบบใดล่ะโอ้ก็เป็น ไอ อันนี้เป็นพูน้อยๆเนาะนี่เห็นบ่ เป็นพูน้อยๆเพิ่นก็มีห่อกระดาษกระหยังมาเรียบร้อย ก็จะเป็น ลักษณะแบบกรอบนอกนุ่มในคือบ้านเฮาอยู่ ราคาบ่ต้องถามถึงเนาะพี่น้อง นี่ โอ้ย
Need too much.
ก็อันนี้ก็จะเป็นสองพูอยู่ด้วยกันแบบจั่งใดล่ะติดกันเนาะ ได้หนึ่งสองสามสี่กับอันน้อยๆเห็นบ่ค่ะ เดี๋ยวเราก็มากินกันเลยค่ะ เอามา
Oh, disgusting. Banana chips.
กำลังใน มาอยู่อังกฤษได้5 ปีพี่น้อง ครั้งแรกที่กินทุเรียนอยู่เมืองนอกเนี่ย มัน แรกๆบ่กล้าซื้อกินว่ามันแพง ตอนนี้ยังแพงคัก แต่เราก็ยอมเนาะ ว่าทุกคนแต่เราก็ยอม
I want to see what's after.
เสีย ตังค์เพราะว่า ด้วยความที่ว่าอยากกินแล้วก็ อยู่พี้มันก็ เราก็เข้าใจเนาะเพื่อนๆว่าการจะสั่งอิหยังสั่งของจากเมืองไทยเนี่ย มันก็บ่แม่นง่ายๆ ส่วนจะสั่งมา ค่าส่งค่า tax ค่านู่นนี่นั่น ถ้าเราอยากแบบถ้าเป็นผักหรือว่าเป็นผลไม้สดๆแบบนี้ ถ้าเราอยากสั่งจากเมืองไทยก็ ต้องยอมเสียค่าส่งแล้วก็ค่าส่งนี่ก็บ่แม่นถูกๆแบบ ส่งมื้อนี้ได้มื้ออื่นจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ แล้วก็แต่การอยากกินทุเรียนนี่ เราต้องสั่งทางร้านเพิ่นก่อน เพราะหยังว่าติ เกิดเราบ่สั่งจั่งซี้ จะบ่ทันคนเนาะค่ะ เพราะว่า บางร้านเพิ่นก็บ่อยากสั่งมา เพราะว่ามันแพง แล้วก็ถ้ามีคนสั่งเพิ่นก็จะสั่ง pre-order ถ้าเรา pre-order ให้เพิ่นจั่งซี้ เพิ่นก็จะสั่งมาในอาทิตย์ถัดไปจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ
Oh, plus the
คือ make sure ว่าจะมีคนเอาอีหลี เพราะว่า
tiny.
กล่องหนึ่งมันก็แพงเนาะ เพิ่นก็ย้านมันเสียของ อืม อืม อืม
Sticky.
เฮ้อ โอ้ What is that?
Seagulls.
อืม
Seagulls looking for food.
อืม ก็ถือว่าใช้ได้เนาะ แต่กล่องที่บ่ทันได้เปิด บ่สามารถเอาเข้าไปในบ้านได้เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าฝรั่งบ่ชอบกิน ฝรั่งกินไม่เป็น ฝรั่งบ่รู้จักของดี ดีแล้วแหละ เออ โอ้ย ผมสละ ก็หายหน้าหายตากันไปโดนเนาะพี่น้อง
Nobody
อืม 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 ดูสิ
No, yeah.
เอาให้เนี่ย หิ้วขึ้นรถบัส หิ้วขึ้นรถบัสมาพี่น้อง ต้องห่อดีๆ <laughs> ย้านกลิ่นมันออก <laughs> ห่อมาอย่างดี สองสามชั้น ขนาดอยู่ในกล่องเด้ แต่ก็ยังมีกลิ่นอยู่
Top.
อืม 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 แซ่บ กินแล้วก็ต้องไปแปรงฟัน
Sap.
แซ่บบ่
Sapo.
แซ่บบ่จ้า
Sapo.
เออ อืม พูใหญ่ๆ
Squish my head.
อืม
Squish my head.
Your bottle. Are they finished?
Yeah.
Pass it to mommy. อือฮึอือ
Is it
สั่งเพิ่นไว้สองกล่อง
It's all Scotty.
Nicely. กรอบนอกนุ่มในน่ะเนาะพี่น้อง 5 ปีจั่งค่อยได้กิน ฟ้าวกินให้มันเบิด อืม อืม
Marker.
อืม เชื่อไหม
Don't worry, Mummy, I'm at home.
อืม อืม
This time I'm gonna do it the right colours.
งาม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 นี่ต่อเรา เบิ่งอันนี้พี่น้อง งามบ่พุ่นแม่
You,
นเนี่ยพุ่น
I trusted you. You lied to me. How could you?
เอาว่าไป
To you.
โอ้คือว่าจั่งซั้นวะกูสิเบียเบิ่งเด้อบัดนี้
How could you, Mummy?
หือ
I trusted you.
แม่มันเนี่ยพุ่นพี่น้องจ๋าอันนี้ก็เก็บไว้ใส่กล่องไว้แต่เอาเทียบกันบ่ได้เด้พี่น้องว่าราคาเท่านั้นเท่านี้จั่งซี้แต่เราก็เข้าใจเพิ่นเนาะด้วยความที่ว่าอยากกิน มีแบบเป็นพูแบบนี้ใส่ในกล่องแล้วก็มีเป็นแบบลูกแล้วเราเอามาแกะเองเนาะพี่น้องผู้ขาแกะบ่เป็นก็เลยได้แบบนี้มาเนาะนี่ก็เอาไว้
Oh yes.
เก็บไว้แต่ว่า เข้าในบ้านบ่ได้ต้องเอาไว้ข้างนอกการ์เด้นเอาแหละคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเอาทุเรียนมากินให้พี่น้องเบิ่งนี่แหละเดี๋ยวจะขึ้นราคาให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งมิ่งๆไว้เนาะพี่น้องคลิปต่อไปจะพาไปไสจะพาไปเที่ยวหรือว่าจะเอาอิหยังมาสู่กันกินก็คอยติดตามไว้เนาะพี่น้องเนาะก็คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนอู้แม่งแม่งแม่งคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อน
You hook up.
เนาะพี่น้องเนาะ
May can you help
เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับเอามาสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะ
Charlie?